สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับก็อยู่กับแอดเหมือนเดิมนะครับก็มาติดตามข่าวล่าสุดกันหน่อยนะฮะก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยน่ากลัวจริงๆนะครับที่ LA เนอะหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นข่าวกันไปแล้วนะครับแล้วก็พวกเราก็มีความเป็นห่วงต่อลิซ่าด้วยใช่ไหมเพราะว่าบ้านน้องเนี่ยก็อยู่ละแวกนั้นอะไรประมาณนี้นะครับคือเท่าตามข้อมูลเท่าที่ดูมาเนี่ยเขาบอกว่าบ้านน้องเนี่ยก็อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแบบไม่ได้เยอะมากนะครับอารมณ์เหมือนบ้านน้องอยู่ตรงกลางแล้วก็ไฟเนี่ยมันอยู่ประมาณขวาซ้ายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการควบคุมในส่วนของไฟไหม้ได้ไปเขาเรียกว่าเยอะแล้วเหมือนกันเนอะแอดกิฟเนาะ
ใช่
เออก็ควบคุมได้เยอะแล้วนะครับก็มีความเป็นห่วงเนาะซึ่งแน่นอนครับล่าสุดเนี่ยก็มีการออกมา action นะครับของลิซ่าเนาะลิซ่าเนี่ยก็มาเคลื่อนไหวนะครับโดยการเคลื่อนไหวผ่านราวนั่นเองนะครับหรือว่าบริษัทของน้องนะฮะก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆเนาะอ่ะตามข้อความเนี่ยก็ที่แอดขึ้นขึ้นกันอยู่นะครับประมาณนั้นซึ่งน้องก็บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะแล้วก็แบบอยากส่งกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะครับคือเรื่องมันก็เศร้าจริงๆอะเนาะทุกคนเนาะแล้วก็นอกจากจะแสดงความเสียใจแล้วก็ส่งกำลังใจแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกขอบคุณด้วยนะครับในส่วนของผู้ที่ช่วยเหลือนะครับซึ่งผู้ช่วยเหลือเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับน้องก็ขอบคุณผ่านช่องทางนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ยังมีการเขาเรียกว่า แปะในส่วนของรายชื่อมูลนิธิเนาะที่สามารถโดเนทเพื่อทำการช่วยเหลือในส่วนของเพลิงไหม้เนี่ยไปไว้ด้วยนะครับซึ่งก็มีชื่อขึ้นอยู่ตามนี้เลยนะฮะก็สามารถดูได้จากในภาพเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากๆนะครับเพราะว่าเมื่อวานได้นั่งดูคลิปหลายๆคนที่เขาอยู่บ้านอยู่โซนนั้นนะเนาะก็มันจะมีคลิปสั้นให้ดูค่อนข้างเยอะนะครับบางคนก็ถ่ายคลิปคนดงคนดังก็มีเมื่อวานเห็นมีแบบว่าปารีสฮิลตันก็มีก็ออกมารู้สึกแบบโอ้โหถ่ายบ้านตัวเองร้องไห้เลยแล้วก็มันไม่เหลืออะไรเลยจริงๆนะครับก็เข้าใจว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่รุนแรงมากๆนะครับแล้วก็แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อเมริกานะครับรวมไปถึงบ้านเราด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็ตามข่าวที่ดูๆกันอยู่เนี่ยบ้านเรารู้สึกว่าเขาใหญ่เนี่ยจะไฟไหม้มาเจ็ดวันแล้วแล้วก็ยังควบคุมไม่ได้เช่นกันนะครับ
ร้องไห้กันหมดเลยเนาะ
เออก็มีแต่ข่าวเศร้านะฮะวันนี้ก็มา
ก็แฟนๆเพิ่มหน่อยได้ไหม Apple อ่ะ
ว่าไงแอดกิฟแอดกิฟมีอะไรเอ่ย
ก็คือในคอมเมนต์ใน ไอ จี อะค่ะเขาเชื่อกันว่าน้องลิสร่วมบริจาคเออเพราะว่าอย่างตอนปาเลสไตน์หรืออะไรเงี้ยเนาะน้องก็ขยับก็เลยคิดว่าเนี่ยน้องน่าจะแอบบริจาคไปแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้ว่ากับองค์กรไหนคือน้องก็ใช้คำนอบน้อมนะคะว่าแบบลองพิจารณาดูไหมว่าอยากจะช่วยเหลือผ่านองค์กรเหล่านี้หรือเปล่าแล้วก็เลือกองค์กรที่น่าเชื่อถือได้มาให้ซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้สำคัญนะคะเพราะว่าอย่างที่รู้กันอย่างบ้านเราเรื่องการรับบริจาคเนี่ยก็น่ากลัวมากว่าองค์กรไหนจริงปลอมเอาไปใช้ประโยชน์แค่ไหนแต่ว่าน้องเนี่ยคัดมาให้แล้วว่าเนี่ยคือองค์กรระดับหัวหัวเลยที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของไฟป่าความเสียหายแบบนี้ซึ่งความน่าสนใจก็คือ
อ๋อ
น้องไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าต้องเป็นห่วงเลย ก็คือน้องไม่ได้มานั่งบอกว่าบ้านฉันไม่ไม่ไม่ฉันเป็นยังไงคือไม่ได้ห่วงตัวเองเนาะแต่มาบอกถึงภาพรวมว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกัน แต่เราก็เชื่อว่าน้องตัวน้องน่ะปลอดภัยแน่ๆแหละ แต่บ้านน้องน่ะไม่รู้ยังไงนะคะ
ใช่ครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าแต่เท่าที่คำนวณคำนวณดูอาจจะไม่น่าเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ
อืมไม่น่าไม่น่า
ก็ต้องรอติดตามต่อไป
แต่ควันไงแอดโป้ย
อ่าแต่ควันมันก็มีผล
อยู่ไม่ได้เลยตรงนั้นน่ะเอออยู่ไม่ได้เลย
ใช่ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่แอดกิฟพูดไปนะครับ น้องก็ยังคงเอาตัวเองเข้าแลกแล้วก็เป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือคนอื่นนะฮะ น่ารักจริงๆเนาะ ก็ตามมูลนิธิที่น้องขึ้นให้นะครับ ซึ่งแอดก็เชื่อว่าน้องสแกนมาเป็นอย่างดีแล้วแหละว่าตรงนี้เนี่ยโอเคแน่นอนนะฮะ อ่ะ ก็เจอกันประมาณนี้ครับทุกคน
อุ้ยวันนี้วันเด็กสวัสดีวันเด็กทุกคนด้วย
อ๋อ สวัสดีวันเด็กทุกคนด้วยนะครับ แหมลืมไปเลยมัวแต่แบบวิเขาเรียกอะไรอะมัวแต่วิตกกังวลกับเรื่องนี้เนาะ
เออ
เออ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แอดไปก่อน สวัสดีครับทุกคน